สวัสดีครับทุกท่าน ทุกท่านมีคำถามกับตัวเองไหมว่าสิ่งที่ ทำอยู่นะครับว่าตัวเอง มีความสุขไหมแล้วก็ทำไปแล้วเนี่ย มีเป้าหมายอย่างไรนะครับ ท่านที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเคยเห็นตามโพสต์เห็นตามข้อความใน โซเชียลในออนไลน์นะครับเวลาเปิดไป มีคนบอกว่า จะลาออกไปทำนู่นนี่นั่นตามที่ตัวเองชอบตามที่ตัวเองรักแล้ว จะได้มีความสุขอะไรเงี้ยครับ ผมก็เคยนั่งอยู่ในจุดนั้นแล้วก็ พยายามมอง และคิดไปข้างหน้าว่า สิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนั้นอ่ะมันเป็นอย่างไรมันมีความสุขจริงไหมแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมนะครับ คุณคิด แล้วก็ มองเห็นอยู่ทุกวันว่ามันก็ไม่ได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับเพราะว่าจริงๆชีวิตคนเรามันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ วันนี้มีสิ่งนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งก็ขาดหาย วันนี้มีเงินนะครับ ความสุขในใจอาจจะไม่มี วันนี้ไม่มีความสุข ทางใจนะครับแต่ว่ากายเราน่ะสบาย อาจจะนั่งห้องแอร์ทำงานมีความสุขอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ากระวนกระวายใจไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ลาออกมาทำเกษตรหมายถึงคนที่เขาอยากออกมาจากงานประจำแล้วมาทำเกษตร คำจำกัดความ ในสิ่งนั้นอ่ะ ขอเรียกว่า คนรุ่นใหม่หรือว่า คนทำงานที่รักเกษตร แล้วอยากออกจากงานประจำมาทำเกษตร เคยเห็นไหมครับ ฉันจะลาออกไปอยู่บ้านทำเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไร่ไถนา อันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะครับของความเปลี่ยนแปลง ผมออกมาอยู่ในจุด ตรงนี้ เรียกว่า มาตามความคิดที่เรียกว่าความฝันแล้วกัน มัน ค่อนข้างที่จะ เหมือนฝันที่เป็นจริง <laughs> เมื่อครั้งหนึ่งเรานั่งอยู่แล้วก็ เราก็เคยเห็นนะครับ อยากจะไปทำเกษตรอยากจะออกมาทำนาอยากออกมาทำสวนอยากออกมาทำไร่ นะครับ บางคนก็ว่าติดนู่นติดนี่ติดนั่น ไล่กลับมาหาตัวเราเองนะครับ ขอ เป็นนะครับเป็น ตัวอย่างนะครับด้านไหนที่นะครับเหมาะ แล้วก็ถูก ใจท่าน หรือว่ามันมีความใกล้เคียง หรือว่ามันมี มองเห็นแล้วว่าอยาก นำไปดำเนินตามนะครับ ก็ยินดีนะครับ ก็ จะเอา ข้อแนวคิดเนี่ยแนวคิด มาฝากไว้4อย่างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ คือสิ่งที่เราอยากต้องทำนะครับ มันคือความรักนะครับในอาชีพนั้นในสิ่งที่เราจะทำนั้นๆเนาะ เรารักเกษตรเรารักการอยู่ไร่ อยู่สวน ขุดดินปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากความรักจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เรา ดำเนินชีวิตในจุดนั้นอย่างมั่นคงครับอย่างมั่นคงเพราะว่าเราอยากตื่นแต่เช้า ออกมาทำในสิ่งนั้นนะครับ อยากออกมาทำในสิ่งนั้นๆนะครับ นั่นผมขอเรียกมันว่าความรักนะครับคือข้อแรกเลยถ้าเกิดว่ามีความรักเมื่อไหร่ <laughs> เหมือนเรารักใครสักคนหนึ่งครับเราอยากเห็นหน้าเขาเราอยากคุยกับเขา เราอยากทำมันทุกๆวันใช่ไหมครับ งานที่คุณ อยากมาทำไองานเกษตรเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดจากความรักจริงๆอ่ะ มันจะทำให้คุณ ทำได้ทุกวัน ข้อ2นะครับข้อ2มันคือความรู้ พอเรารักมันแล้วครับพอเรารักมันแล้วนะครับเราจะทำแบบเรื่อยเปื่อยทำไปอย่าง ทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้เนี่ย มันอาจจะตอบโจทย์ได้ช้านะครับหมายถึงว่า บางทีเรามีหนี้สินเรามีภาวะหนี้สิน ครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องเร่ง สร้างงานเกษตรให้เราที่เรารักเนี่ย ให้เกิด ผลอย่างสูงสุดนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้นะครับ ปัจจุบันนะครับ สามารถค้นคว้าความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ต อย่างหลากหลายนะครับทั้งคลิปวิดีโอทั้ง คลังความรู้ที่เป็นเอกสารเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เขาแชร์ประสบการณ์นะครับมากมายเลยนะครับความรู้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเมื่อรักสิ่งไหนเราจะหมั่นเราจะเพียรเสาะแสวงหาความรู้มา ให้มันสอดคล้องกับตัวเองนะครับ ไม่ต้องกลัว ยังไงเราต้องได้ความรู้จาก ตัวเองที่ไขว่คว้าอยู่ทุกวันแน่นอนนะครับ ข้อ3นะครับ1คือความรัก2คือความรู้นะครับ ข้อ3พอมีความรู้แล้ว คือความรอบคอบนะครับ ความรอบคอบ ความรอบคอบหมายถึงว่านะครับประมาณว่าเราต้องประเมินตัวเองหรือเราทำในแต่ละสิ่งเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือเราพยายามคิดนะครับคิดในงานที่เราจะทำนั้นอ่ะอย่างรอบคอบไว้ก่อน อย่างเช่นเราอาจจะ เรียกว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณเรื่องของต้นทุนใช่ไหมครับ เราต้องคิดพิจารณาอย่างรอบคอบว่าเราจะไปทำสิ่งไหน หรือว่าเรามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับเรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย คิดนะครับคิดคำนวณนะครับ ให้มันรอบคอบให้มันรอบคอบ จริงๆเราทำอะไรใหม่ๆการมาเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเรามีความเสี่ยงที่มันจะ เรียกว่า ไม่ประสบผลสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกก็มี แทบจะ <laughs> เกินครึ่งนะครับแทบจะเกินครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ขอให้เรารอบคอบนิดนึงนะครับให้รอบคอบนิดนึงอย่างเช่นนะครับเรากำหนดเป้าหมายว่าเรา อยากมีรายได้ที่เร็วขึ้นเนี่ย เราอาจจะครับเราอาจจะ ยังไม่เข้าใจว่าเราจะต้องทำนะครับใน รูปแบบไหนครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้โลกออนไลน์เนี่ยมันมีผลตรงนะครับกับแทบจะทุกธุรกิจ ทุกอาชีพนะครับทุกธุรกิจทุกอาชีพ ตรงเนี้ย นะครับ สิ่งที่ผ่านมาของผมเนี่ยที่ตั้งแต่วันที่ออกมาเนี่ยสิ่งแรกนี่ผมตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าเราจะเป็นผู้ผลิตที่นะครับ ตั้งแต่กระบวนการผลิตเนี่ยตั้งแต่เริ่ม ถ้าเป็นเกษตรเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เพาะปลูกนะครับ จนผลิตแบบแปรรูปหมายถึงว่านะครับมีสินค้า ที่เป็นผลผลิตจากการเกษตรถ้าเกิดว่าเรานะครับตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปแปรรูปสินค้า นั้นๆ ครับกระบวนการผลิตมันถูกต้องนะครับมีความรักมีความรู้มีความรอบคอบเนี่ย คือมันถูกต้องแล้วนะครับเรา จะเอานะครับ สินค้าที่เราผลิต แล้วแปรรูปเนี่ย นำไปสู่ตลาด ด้วยตัวเราเอง ไม่ผ่านคนอื่นไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านอะไรเงี้ยเราถึงจะ มีนะครับเราถึงจะมีแหล่งรายได้ที่แน่นอนกว่านะครับ กว่าไม่มีเป้าหมายครับปลูกแล้วปลูกไปเหอะเขาก็ปลูกอย่างเงี้ยที่บ้านเราแถวบ้านเราก็ปลูกอย่างนี้กันทำอย่างนี้กัน มันอาจจะไม่ถูก มันอาจจะมี ปัญหาและอุปสรรคนะครับ ที่ผ่านมาเราก็เจออยู่แล้วว่า ภาคการผลิตนะครับของสินค้าเกษตรเนี่ยของเราก็ไม่ได้ด้อยอะไรนะครับแต่ ภาค ส่งออก ภาค เรียกว่าการนำนะครับการนำเอาวัตถุดิบการนำเอาสินค้าของเรามีอยู่นี้นะครับ ไปกระจาย ไปจำหน่ายแล้ว ไม่ได้ราคาไม่ได้ตามเป้าที่เราอยากได้นะครับ เนาะ3ข้อแล้ว3ข้อแล้ว ข้อที่4นะครับ ข้อที่4ผมขอใช้คำว่าเรื่อยๆ <laughs> ผมขอใช้คำว่าเรื่อยๆสมมุติว่าผิดแล้วนะครับล้มเหลวแล้วในสิ่งนั้น ทำใหม่ครับ หาความรู้เพิ่มเติมนะครับคิดใหม่ให้รอบคอบแล้วก็ทำ เรื่อยๆหมายถึงว่าไม่ใช่ทำซ้ำๆเดิมๆแบบเดิมแต่เรื่อยๆในตรงนี้ของผม ผมขอใช้คำว่าเรื่อยๆ ในแบบของเราคือ ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำวันนี้พลาดวันนี้พรุ่งนี้ทำใหม่ แต่ ความผิดพลาดให้มันเป็นบทเรียนให้มันเป็นโจทย์ใหม่ว่าทำไมเราถึงผิดพลาดในจุดนั้น เราจะล้มแล้วเราจะเลิกไม่ได้ครับคนที่ล้มแล้วเลิก จะไม่เจอคำตอบของตัวเองแต่ว่าคนที่ล้มแล้วครับแก้ปัญหาต่อทำเรื่อยๆ คนที่เขาสำเร็จ นั่นคือคนที่เขาทำเรื่อยๆนะครับ ก็ มาเป็นกำลังใจเพราะว่า ตั้งแต่ออกมาจากงานประจำผม ตั้งเป้าคือผมอยากมีรายได้รายวันนะครับ <laughs> ในระยะเวลาปี2ปี จริงๆผมมีตั้งแต่เดือนแรกเลยตั้งแต่รายได้ตั้งแต่เดือนแรก จากภาคการเกษตร เพราะว่าผม ไม่ได้เป็นเกษตรกร ที่ไปเพาะปลูกแล้วก็ขายให้ นายทุนให้ผู้ประกอบการแต่ว่า ผมทำสวนกล้วย แบบบ้านๆ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับก็คือเราปลูกลงไปดูแลตามสภาพที่เราพอที่จะดูแลได้แล้วปรากฏว่า เรานะครับ ทำในสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรเราอาจจะทำน้อยไปหน่อยคือภาคการตลาดการนำ ผลิตผลผลิตภัณฑ์ เอาไปแปรรูปแล้วนะครับ ไปจำหน่ายเองครับไปจำหน่ายเอง จุดนี้นะครับ ทำให้เรามีรายได้ ทุกๆวันได้ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาผลผลิตจากสวนเรา แต่เรามีผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นสินค้าที่มาจากเรากำลังพยายามผลิตอยู่อย่างกล้วย ผลิตกล้วยหมายถึงปลูกกล้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเป้าหมายไม่มีตลาดแต่แรกเราไม่สามารถที่จะโฟกัสว่าเราจะไปปลูกเพื่อใครใช่ไหมครับ แต่อันนี้ผมปลูกเพื่อนะครับกล้วย ไปแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ ตั้งแต่เดือนแรก ยังไม่ออกผลผลิตก็จริง แต่เราแสวงหาสายพันธุ์กล้วย แล้วก็ทดลองลองผิดลองถูกมาระยะหนึ่งอยู่แล้วก่อนหน้านี้ครับ เลยมั่นใจว่า กล้วยชนิดหนึ่ง ชนิดใด ชนิดไหนสามารถมาทำกล้วยฉาบได้อร่อย เราเอามาทำกล้วยฉาบ แล้วก็ไปเสาะแสวงหาสายพันธุ์ นั้นๆ หน่อพันธุ์นั้นๆมาปลูกมาเพิ่มกำลังการผลิตในวัตถุดิบเพิ่มเติม แล้วทำให้เรานะครับ มั่นใจมากขึ้น เราสามารถมีแหล่งวัตถุดิบ จากตัวเองด้วยครับ ไป สู่สวน ไปหาสวนกล้วยของชาวบ้านของพี่น้องเรา เอามาแปรรูป เป็นนะครับผลิตภัณฑ์ของเราช่วยเราช่วยตนช่วยชุมชน ช่วยคนอื่น แล้วเราจะมีรายได้ตั้งแต่วันแรกเดือนแรกได้จริงๆครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราอยู่ที่เดิม ถ้าเราดีอยู่แล้วนะครับ ให้ประคองตนไปให้ได้ ถ้าเราอยู่ที่เดิมไม่มีความสุขนะครับ แล้วรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ ต้องเปลี่ยนแปลง ก็ควรที่จะรีบรีบ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าหากคุณมีเวลา ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เรามาด้วยดีเสมอมา ขอบคุณที่สนับสนุนกล้วยฉาบของเราด้วยนะครับ มีข้อสงสัยซักถามหรือมีข้อแนะนำติชมนะครับ ทักพูดคุยกันมาในนี้ได้เลยนะครับ ผมจะลงใน Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับข้าวสุรินทร์นะครับ แล้วก็ลงใน YouTube ช่อง YouTube ของผมนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เรานะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินชีวิต แบบ คนรักเกษตรต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย